เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ ในหลักหน่วยที่ 1 เรื่องดนตรีน่ารู้นะคะ มาวิเคราะห์องค์ประกอบทางดนตรี ซึ่งจะวิเคราะห์อยู่ 2 งานดนตรีก็คือเกี่ยวกับดนตรีไทยและดนตรีสากลนะคะ มาเริ่มด้วยองค์ประกอบด้านดนตรีไทย องค์ประกอบด้านดนตรีไทยก่อนนะคะ 1ได้แก่เสียงนะคะ ก็เสียงก็จะเป็นเสียงที่เกิดจากการบรรเลงเครื่องดนตรีนะคะ หรือการเสียงการขับร้องของมนุษย์นำมาเรียบเรียงให้เกิดการผสมผสานกลมกลืนกัน จนเกิดเป็นเสียงดนตรีที่มีความไพเราะนะคะ เสียงในตัวโน้ตดนตรีไทยจะมีด้วยกันทั้งหมด 7 เสียง ได้แก่โดเรมีฟาซอลลาซีโด ซึ่งเป็นเสียงสูงนะคะ แต่ละเสียงจะมีช่วงห่างกัน 1 เสียงเต็มนะคะ ระดับเสียงของดนตรีไทยหรือบันไดเสียงที่บรรเลงจะกำหนดเสียงหลักไว้แน่นอน แต่เสียงจะมีการบทบาททางการบรรเลงเพลงที่มันแตกต่างกันไป นะคะมาดูอันนี้เป็นในทางดนตรีไทยเรียกระดับเสียงลักษณะนี้ว่าทาง ซึ่งทางในดนตรีไทยจะมีทั้งหมด 7 ทางดังนี้ 1 ทางเพียงอล่างนะคะ 2 ทางใน 3 ทางกลาง 4 ทางเพียงอบน 5 ทางกรวด 6 ทางกลางแหบ 7 ทางชวานะคะ อันนี้เทียบก็คือ เพียงอล่างจะเทียบได้กับฟา ทางในเทียบได้กับซอน ทางกลางเทียบได้กับลานะคะ ทางเพียงอบนเทียบได้กับที ทางกรวดเทียบได้กับโด ทางกลางแหบเทียบได้กับเร ทางชวาเทียบได้กับมีนะคะ อันนี้รู้ไว้คร่าวๆพอ นะคะต่อไป สอง องค์ประกอบของดนตรีไทยอันที่2ก็คือ อะไรคะ จังหวะนะคะ จังหวะก็คือเป็นการจัดระเบียบเสียงดนตรี ให้มันมีความช้าเร็วตามบทประพันธ์ของเพลง เพื่อให้ผู้ฟังเกิดอารมณ์ความรู้สึกที่มันแตกต่างกันไป จังหวะในดนตรีไทยแบ่งออกเป็นดังนี้นะคะ จังหวะสามัญเป็นจังหวะทั่วไปที่นักดนตรีมักยึดหลักสำคัญในการบรรเลงและขับร้องเพลง จังหวะสามัญมี 3 ระดับนะคะ เป็นจังหวะช้า จังหวะปานกลาง แล้วก็จังหวะเร็วนะคะ ต่อไปเป็นจังหวะฉิ่ง จังหวะฉิ่ง การใช้จังหวะฉิ่งนะคะ เป็นจังหวะเบา แล้วก็เสียงฉับเป็นจังหวะหนักนะคะ จังหวะฉิ่งเป็นจังหวะเบา ฉับเป็นจังหวะหนักนะคะ ต่อไปจังหวะต่อไปก็คือจังหวะทับหน้า เอ้ย จังหวะหน้าทับ ขอโทษค่ะ จังหวะหน้าทับนะคะ เป็นการนับจังหวะโดยใช้เครื่องดนตรีประเภทเครื่องหนังหรือว่าใช้กลองนั่นเองนะคะ ใช้กลองเป็นเครื่องกำหนดจังหวะเครื่องดนตรีที่ใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับได้แก่พวกตะโพน กองแขกนะคะ โทน แล้วก็รำมนานะคะ ต่อไปองค์ประกอบข้อที่3ก็คือทำนอง องค์ประกอบของดนตรีไทยข้อที่3ก็คือทำนอง เป็นการจัดระเบียบเสียงสูงต่ำของเสียงดนตรีในบทเพลง ให้เป็นไปตามบทประพันธ์เพลง ซึ่งทำนองจะมีส่วนสำคัญในการสร้างความเหมือนหรือความแตกต่างระหว่างบทเพลง ทำนองในดนตรีไทยแบ่งออกเป็น2ลักษณะนะคะ ก็คือทำนองร้องและก็ทำนองบรรเลง ทำนองร้องนะคะ เป็นทำนองที่ประดิษฐ์ ให้เอื้อนต่อทำนองการบรรเลงของเครื่องดนตรีหรือทำนองที่ร้องได้เป็นอิสระนะคะ แต่ยึดทำนองหลักของเพลงเป็นสำคัญ ส่วนทำนองการบรรเลงเป็นการบรรเลงเครื่องดนตรีในวงดนตรีโดยยึดหลักทำนองหลักที่เรียกว่าลูกฆ้องก็คือยึดลูกฆ้องเป็นหลักนั่นเองนะคะ ต่อ องค์ประกอบส่วนที่4ก็คือการประสานเสียงนะคะ เป็นวิธีการบรรเลงดนตรีหรือขับร้องของคนละเสียงในเพลงเดียวกันพร้อมกัน2เสียง โดยประสานเสียงกันเป็นเสียงคู่ขนานหรืออาจจะเหลื่อมล้ำกันตามลีลาเพลงนะคะ ลักษณะของการประสานเสียงดนตรีไทยมีดังนี้ การประสานเสียงของดนตรีไทยนะคะ การประสานเสียงในเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีบางชนิดสามารถบรรเลงประสานเสียงได้ เช่น พวกระนาดเอก ระนาดทุ้ม บรรเลง ประสานเสียงโดยตีเป็นเสียงขั้นคู่นะคะ อันนี้เป็นการประสานเสียงในเครื่องดนตรี ต่อไปเป็นการประสานเสียงโดยการแปลทำนองหลัก หรือว่าทำนองลูกฆ้องนะคะ ให้เป็นทำนองเฉพาะของเครื่องดนตรีแต่ละชนิด เรียกว่าการทำทาง นะคะ อันนี้ก็คือการประสานเสียงโดย การแปลทำนองหลัก ต่อไปการประสานเสียงในเครื่องดนตรี นะคะ เครื่องดนตรีบางชนิดสามารถบรรเลงประสานเสียงกันได้ เช่น ระนาดเอก ระนาดทุ้ม บรรเลงประสานเสียงโดย ตีประสานเสียงกันนะคะ โอเค คลิปนี้เป็นการประสานเสียงหรือว่าองค์ประกอบในดนตรีไทย สรุปองค์ประกอบในดนตรีไทยให้หน่อยนะคะ ในดนตรีไทยมีองค์ประกอบอยู่4ส่วน ส่วนที่1ก็คือเสียงนะคะ ส่วนที่1ก็คือเสียง ส่วนที่2ก็คือ จังหวะนะคะ แบ่งเป็น3จังหวะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะสามัญ จังหวะฉิ่ง แล้วก็จังหวะหน้าทับนะคะ ส่วนที่3คือทำนอง ทำนองก็แบ่งออกเป็น ทำนองก็แบ่งออกเป็น ทำนองร้อง แล้วก็ทำนองการบรรเลง นะคะ ต่อ ส่วนสุดท้ายก็คือการประสานเสียง การประสานเสียงก็คือเป็นการประสานเสียงของดนตรีไทยนั่นเอง การใช้เครื่องดนตรีในการประสานเสียง การใช้ทำนองหลักในการประสานเสียง การใช้เครื่องดนตรีต่างๆในการประสานเสียงนั่นเองนะคะ วันนี้จบในคลิปนี้นะคะ ให้นักเรียนทำใบงานที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ